ตาเอาน้ำมาราดได้ไหม เอา เอาน้ำมาราดได้ไหม ฮะ
ใช่
ก็มดเนี่ย หรือปวกเนี่ย เนี่ยมดกับปวก ปวกหรือมดนี่แหละ นี่คือขึ้นจ้า แป๊บหนึ่งนะ อึบชุบ
แจ็คแป๊บหัว
จ่ายจะแจ็คแบบเพอ
ใครเป็นคนพาพูดล่ะ
ปักคิวฮะ ตามือไม่เจ็บหรือไง
ใครเป็นคนพาพูดอ่ะ
พี่คิว พี่คิวนำเลย บ้าน ตาเรียว ยกแบบ
ใคร
ก็ตายอยู่เนี่ย
ใคร
ไม่เห็นกับกองเรื่องไหนอะ ก็ไป หมดยังเหลือเก้าอี้
ฮะ
เหลือเก้าอี้ เอ้ยเหลือโต๊ะ ใช่ไหม เนี่ยโต๊ะเป็นรูปหัวไตเนี่ย
ใคร
ตายอยู่เนี่ย ถ่ายเป็นหนึ่งชั่วโมง บ้านน้องจากดก บรรยากาศ
สี่ สี่สี่